อบฟ้า
ถามปัวตอบฟ้า
ครับผม
ต้องตอบแบบปุ๊บปั๊บ
ครับผม ครับ
ถ้าตอบช้า
หนูให้เขาถามก่อน
โอเคครับ
ไม่เป็นใจความพร้อม
เห็นไหมเป็นการซ้อม
โอเค
พร้อมจริงๆ
ถ้าตอบช้าจะโดนทำโทษนะ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน โอเคครับ ครับ
ทำโทษคือหอมแก้มนะ
อืม
อันนี้ตอบเร็วเหรอบ้าจี้เราอะ
โอเคครับ
เหมือนบ้าจี้พร้อมแล้วถามว่ากินอะไรบ่อยที่สุดครับ
เค้กช็อกโกแลตครับ
มีแฟนหรือยัง
ยังครับยัง
เป็นโสดมานานแค่ไหนแล้ว
ทั้งชีวิตครับ
จริงป่ะเป็นโสดทั้งชีวิตไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ครับ
บริสุทธิ์ผุดผ่องผุดผ่องผุดผ่อง
ทำไมไม่มีแฟนเลยอ่ะ
เนี่ยก็เนี่ยผมเพิ่งมาคุยกับชาวบ้านเนี่ย <laughs> ไม่ถึง5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
พูดกับมนุษย์
ใช่
ก่อนหน้านี้คุยกับไม่ซื้ออย่างเดียวสเปคเป็นยังไง
ใช่ครับ
อะไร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 
มีบ้านผีเรือนไม่ชอบ
มีไหมมีสเปคไหม
มีไหมมีไหม
ไม่ได้มีสเปคเลยแบบตายตัวอะไรเงี้ยใช่แค่เข้ากับเราได้ก็พอ
อะไรก็ได้ ครับ
ครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลาออกจากบ้าน
power bank ครับ
แต่ไม่เอามือถือไปนะ
ไม่เอามือถือ
มันเอา power bank ไปตลอดส่วนมือถือลืมไว้ที่บ้าน
เอาไปครับ power bank
ทำไมอ่ะทำไมลืมมือถือไว้ที่บ้านเหรอทำไมไม่เอามือถือออกไปทำไมพกแต่
ก็คือ
power bank ทำไมอ่ะทำไมอ่ะพกสายชาร์จก็ได้อย่างนั้นน่ะ
นะครับชาร์จแบตตัวเองชาร์จแบตตัวเอง
เอาไปชาร์จตัวเอง
นะฉายาสุดฮาของตัวเอง
โดนเรียกมั้งฮะโดนเรียกว่าไอ้กรวก
จริงเหรอใครเรียก
อืม
เพื่อนนะเพื่อนสมัยมัธยม
เหรอ
ทำไมมันถึงเรียกอย่างนั้นอ่ะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้กรวกแปลว่าอะไร ทุกวันเนี้ย
โดยที่เจ้าตัวยังไม่ทราบว่าหมายถึงอะไร
ใช่ แล้วมันแปลว่าอะไรครับ
ก็แปลว่าเหมือนแบบเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกงกงอ่ะงงงอ่ะ
กงกง
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่องอ่องนิดนึง
เออ
หรือแบบชอบทำอะไรตลกตลก
เออแต่มันออกน่ารักนะมันไม่ได้ดูแย่นะครับว่ากลวกดูน่ารักดี
แล้วนี่ไปทำอะไรตลกตอนไหนไงพูดกับมนุษย์ก็ไม่พูด
เออ
เออใช่
อาจจะเป็นคนแบบขี้อายขี้อายขี้เขินหรือเปล่าใช่ป่ะ
เขาก็เลยเรียกกรวก
เออใช่ใช่
ก็เลยดูนั่นได้พูดถึงสุภาพเนอะ
อืม อืม
คำถามต่อไปสัตว์ที่กลัวตอบครับ
แมลงสาบครับ
เหรออะไรมันก่อนเห็นหักขาแมลงสาบมาเคี้ยวเล่น
กินนะ
เพราะความกลัว
เอาไปทอดก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินนะ
เอาไปทอดจะได้กรอบเหรอ
นี่ไงอนามัย
กลัวขนาดไหนแบบว่าเจอเขาแล้ววิ่งหนีหรือว่าเจอเขาก็ยังเผชิญหน้าเขาได้
เผชิญหน้าได้ครับแต่แค่แบบไม่ชอบความเรดาร์พังอะ
อ๋อเพราะมันวิ่งหาเรา
มันวิ่งมั่วใช่
อ๋อปิวอ๋อ
อ่ะคำถามสุดท้ายให้จับมือคนถาม
แบบนี้ไม่เรียกว่า
เดี๋ยวก่อนมึงจะตีกูทำไมกูให้มึงจับกูไงฮะ
เขามึงเป็นคนถามเขาก็จับมือเธอสิ
ก็รอจับอยู่ไม่ยอมจับอ่ะไม่ได้เหรอ
ไม่ให้ก็ต้องให้คนชนะเขาไปได้จับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใจเย็นไม่ต้องกลัวนะโอโอนะ
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวโออาจับเอาไว้ให้นะ
เดี๋ยวจับผิดนะจับผิดเดี๋ยวตีตัวขวา
โอ้สั่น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 
อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะคุณผู้ชมนะฮะเราจะกลับมาให้น้องสกายเลือกนะว่าเมนูจานไหนจะเป็นเมนูโปรดของน้องสกายจะเป็นของอาไก่หรือของอาตุ๋ยนะฮะถ้าจานนั้นเป็นของใครคนนั้นจะชนะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาให้น้องสกายเลือกกันนะครับว่าจะเลือกเมนูของใครพักสักครู่เดียวครับ
เลือก
ก็ฝากติดตามนะครับทั้งผลงานนะครับรวมไปถึงแฟนมีตนะครับก็ติดตามได้ผ่านทาง IG นานาบางกอกนะครับแล้วก็ IG ผมด้วยใช่ครับก็คิดถึงทุกคนมากครับเพราะว่า
จริง
ไม่ได้เจอกันแบบเห็นหน้าอย่างเงี้ยเป็นปีแล้วใช่ใช่
เออ จริงเนาะ
เนาะรักษาสุขภาพไว้มาเจอกัน
แล้วก็
ใช่
ใช่
กลับไปให้เจอกันได้เนาะ
ครับ
แล้วปกติน้องสกายก็ไม่ได้ออกไปเจอใครไม่ได้คุยกับใครเนาะ
ปิดตัวเอง